อ้า อีพวกบ้า ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ พวกแกรู้ไหมฉันจะไปหาผัวฉัน
อีแม่นาคีแกไม่รู้หรอว่าแกเป็นนาคีแกมีผัวเป็นมนุษย์ไม่ได้
ไอ้พวกสารเลวและชาวบ้านกูจะทำอะไรมันก็เรื่องของกูกูจะมีความสุขยังไงมันก็เรื่องของกูพวกมึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้กูจะไปหาผัวกู
ไม่ผัวแกโดนพวกฉันฆ่าหมดแล้ว
ฮะพวกมึงว่าอะไรนะ พวกมึงหมายถึงพวกมึงไปเซิงเขาหมดแล้วเหรอ
ใช่
อ้า กูยังไม่ได้เซิงมันเลยพวกมึงไปเซิงมันแซงคิวกูทำไม
เพราะอย่างนี้แหละพวกฉันถึงเอาเธอมาขังไว้ที่นี่
ถ้ากูออกไปได้นะ พวกมึงทั้งสี่คน จะต้องโดนให้กูทำให้ตุยแย่หมดให้หมด
เธอคิดว่าฉันกลัวเหรอ อย่างน้อยฉันก็มีพลัง เธอคิดว่าเธอจะทำให้ฉันตุยเย่ได้เหรอ
ฮะพวกมึงเก่งนักใช่ไหมเก่งนักก็มาปล่อยฉันสิแล้วฉันจะทำให้รู้ว่าขุมนรกมันเป็นยังไง
Mày đừng có mơ. Tao không bao giờ thả mày ra đâu.
อ้า อีพวกลูกสมุนเวียดนามมึงพูดเหี้ยอะไรกูไม่รู้เรื่องมึงเงียบๆไปเลยนะเดี๋ยวถ้ากูออกมาได้มึงจะตุยเย่คนแรกเลย
Chú mua màu đế, cái cái lúc hắn cho tới xin nó nè, trở về bên một cái lo kia thằng nó.
อ้า อีพวกนาคี พวกมึงเป็นเชื้อชาติไหนเนี่ยทำไมพวกมึงมีหลายภาษาจัง
นี่แกอยากรู้จักพวกฉันใช่ไหมเดี๋ยวฉันแนะนำให้รู้จักนี่แม่นาคีเวียดนามนี่แม่นาคีม้ง อันส่วนนี่ แม่นาคีไทยเหมือนมึงนั่นแหละ
อีพวกนาคีบ้ากูไม่ได้อยากรู้จักพวกมึงพวกมึงจะเป็นสัญชาติไหนเผ่าไหนก็เถอะสิ่งที่กูต้องการคือพวกมึงมาปล่อยกูตอนนี้
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย อีพวกนาคีบ้า พวกมึงไม่รู้เหรอ ว่าคืนนี้ กูมีนัดกับผัวกู เขาจะพากูไปเลี้ยงบุฟเฟ่ต์มีทั้งทะเลมีทั้งกุ้ง มีทั้งปูมีทั้งปลาหลังจากนั้น ฉันกับเขาก็จะไปแดกกันอยู่ที่โรงแรมห้าดาว นอนเตียงนุ่มๆฉันขอร้องละ พวกแกปล่อยฉันเถอะตอนนี้มันจะตกดินแล้วเดี๋ยวผัวฉันรอนาน ขอร้องละปล่อยกูไปเถอะ
แต่จะมีข้อแม้แกต้องพาพวกฉันไปด้วย
งั้นก็ได้เดี๋ยวกูจะพาพวกมึงไปตรวจกับกูแต่จำไว้นะ พวกมึงห้ามแดกผัวกู มาปล่อยกูสิอยู่ทำหาแล้วตรงนั้นล่ะ
พวกกะหรี่ทั้งหลายไปปล่อยมันสิ
อีพวกเหี้ยพวกมึงนี่นะจริงๆเลยทำไมไม่มาปล่อยกูให้เร็วกว่านี้เฮ้ยมึงรู้ไหมว่าพระอาทิตย์มันจะตกดินแล้ว ผัวกูรอนานแล้วไหมเนี่ยเฮ้ยผัวกูป่วยหมดแล้วมั้ง พวกมึงนี่นะไม่ได้เรื่องเลย
พูดมากที่นี่หานี่ อีบ้านี่ผัวแกอยู่ไหนนี่พวกกูเดินกับมึงนี่สองชั่วโมงแล้วยังผัวหาผัวแกไม่เจอเลย
อีพวกกะหรี่อยากแดกก็ต้องใจเย็นๆค่ะใกล้จะถึงแล้วผัวกูอยู่ตรงนู้นแหละ
ถ้าผัวแกอยู่ตรงนู้นแกก็ไปเรียกมันมาสิพวกฉันจะไม่ไปกับแกแล้วนะฉันเหนื่อย
เจ๊เขาไปน้ำได้ไหม เดี๋ยวมันก็หนีป้าพวกเรา
อีกะหรี่มึงไม่เหนื่อยหรือไงวะเดินมาสองชั่วโมงพวกถ้ามึงอยากไปมันก็ไปคนเดียวนะพวกกูจะรออยู่ที่นี่
อีพวกกะหรี่ถ้าพวกมึงจะขี้เกียจขนาดเนี้ยพวกมึงก็อยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวกูไปพามันมาเอง
ฉันให้เวลาแกห้านาทีถ้าห้านาทีแกยังไม่มาตรงนี้นะแกตุยเย่แน่
กูจะตัวเหี้ยได้ไงขนาดเดินพวกมึงยังขี้เกียจขนาดนั้นพวกมึงยังจะมาฆ่ากูอีกหรือไง ที่รัก เธอยังจำได้ไหมที่เธอบอกว่าเธอจะไปเลี้ยงบุฟเฟ่ฉัน เธอยังจะไปกับฉันอยู่ไหมมันมืดแล้ว
มึงใครเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงใคร
เอ้า แล้วมึงไม่ใช่ผัวกูล่ะ
ผัวมึงที่ไหนกูพระเอกโอ้ยผัวมึงอยู่กับผัวมึงเกี่ยวอะไรกับกู
เอ้าแล้วผัวกูไปไหนวะแล้วบอกว่านัดเจอกันตรงนี้
โอ้ มึงจะบ้าเหรอกูพ่อค้าขายสบู่
พวกข้าขายสบู่สเบออะไร นี่มึงเอาผัวกูไปซ่อนใช่ไหม มึงเอาผัวกูไปซ่อนไว้ที่ไหนมึงเอามาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยจะบ้าเหรอกูไม่รู้จักผัวมึงกูเพิ่งจะมาถึงเนี่ย
อ๋อฉันรู้แล้วแกเป็นคนที่ส่งของใช่ไหมแกส่งอะไรมาให้ผัวฉัน
นี่สบู่ไมเฟรส
อุ๊ยฉันลืมไป อันนี้ผัวฉันสั่งมาให้ฉันเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ นี่ฉันจะบอกให้นะสบู่เนี้ยใช้ดีมากมันใช้ดีแบบ มันเลิศมากเลยนะรู้ไหม
ถ้ากูไม่รู้ว่ามันดีกูก็จะขายทำไมเนี่ยกูเป็นพ่อค้านะ
อ๋อถ้าแกรู้แล้วก็แล้วไปนี่เดี๋ยวฉันจะประกาศให้ทั้งโลกรู้เลยว่ามันรสมันดีขนาดไหนสบู่ไมเฟสถ้าใครเป็นก้าเป็นสิวเป็นฝ้านะสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะมันจะช่วยกู้ผิวให้มันดีกลับคืนมารู้ไหมมันรสมันปังขนาดไหนถ้าแกอยากสวยเหมือนฉันนะนะ สามารถสั่งกับผู้หญิงคนนี้ได้เลยนะคะสั่งกับผู้หญิงคนนี้ได้เลยนะคะ สั่งกับผู้หญิงคนนี้ได้เลยนะคะนี่เอาไปสามรอบเลิศ